กลับมาพบกับ Cook a Cat by kimtong กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำขนมไข่สูตรโบราณกันครับ ส่วนผสมและวิธีทำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรขนมหรืออาหารเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ฝากติดตามผลงานอื่นๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ